กูสิไปเบิ่งสูตัดเขามันละเอียดจะบ่
อืม บ่ต่างหยังกันดอก เอออันเดียวกันนั่นแหละอาเฮ็ดได้ได้สนะสบายดีพี่น้องผู้อุ้ยปกกกินว่าสั่นเลยโห
มันมาแล้วตาตายหิว
อาจารย์ลูกศิษย์เจ้าบุ่มบ่ำบุ่มบ่ำพี่น้อง
อันนั้นน่ะนะ
มอนลงในห้ามเสียงมึงนะเฮ้ยเอ้ย
อันนั้นน่ะนะไปต้านลุกก็อยู่นี่บ่ลุกก็อยู่นี่
อืมมาก็พักกันหยองว่าสั่นบ่
จักได้จักดีจักทำได้
เป็นจังไดอาการเจ้ามื้อนี้
นี่ใช่แน่จักหน่อย
แน่ใช่แน่เรื่องบาทเนี่ย
ยังอยากอยู่บ่อัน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 เอียก็งานแปดเจ้านะ
ห่วยมันบ่กินมันบ่แล้ว
น่ามันแล้วอีกแล้ว
เช็ดตะเงียงบาทนี่งานแปดได้ตะเงียงบ่แม่นงานสี่งานหาได้งานแปดได้ตะเงียงเอ้ย
เห็นรถไฟ พันหนึ่งอีกแล้ว เห็นรถไฟเพียงพันหนึ่งอีกแล้วบาทนี้
ฮะ
เพียงพันหนึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตายแล้วแบบนี้เงินพันหนึ่งให้ให้เด้อยู่ดีกินดีอยู่ดีอยู่ดีมันมักดีเนาะ
อืม
ชอบเรียกให้เงินเพียงพันหนึ่งโอ้ย
มอนลงอีกห้ามเสียงของมึงนะถ้าก็ขึ้นแต่เกี่ยวขาวบ่จะว่าหาก็พักกันมา
โอ้ยชุบเพิ่นมัดเขา
แล้วแหละ
ไม่เกี่ยววอนนะเสือแค่นั้นแหละ
มายังอ่ะนะ
มันพักกระเสือทาง
ห่อมาแต่ใช่นะ
ให้ลุงพันหนึ่ง
สิได้ไป
โอ้โห
ทาง
ทำไมไม่ได้ไปหาเห็นนี่
เออเนี่ยเราอยู่ในตารางนะ
เออไปหาอยู่
อืม
ให้เป็นที่มันก็ทำมันแสบอยู่บ่
ยาย
ไว้ประคุดชนะเนาะ
มึงอยากกินยังหม่ำฮะแงะแงะอยู่ฮะ
แบะ
มึงอยากกินน้ำบ่บ่อยากยังสมองม่วงจังหน่อยจังกิน
กินอันอันนั้น
พี่ชี้ก็พัวเห็นยัง
อันนั้น
อืมอยากกินน้ำปลา
ให้ลงมัดเขา
สรุปนี่คือต้องได้กินแมันบ่ยายแปรนี่ฉันต้องได้เห็ดแมันบ่ต้องได้จ้ำแมันบ่
อืมเฮ็ดแล้วเฮ้ยว่าโอ้ยเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้ว
เบิ่งเบิ่งกูสิถามหน่อยถามเวียนังออกด้วยต้นปลายสาเหตุตอนมันสิเป็นมันเป็นได้ก็มันจะเป็นนั่นนี่นะเจะหายเขาอันสิเขา
มันเครียดเครียดเครียดบ่เศร้าจะเขื่อเครียดมันบ่แล้ว
มันเครียดอะไร
สวย
อันเครียดอันเขาเขาสิให้อัน เขาสิให้อันพอทองแยงเครียดพอทองแยงใช่ไหมมาส่งลูกเคยบ่เรื่องใดหรือบ่เกี่ยว
เครียดมาแต่ใดมาแต่แต่
เครียดพอทองแยงนี่
อ่ะตั้งแต่อยู่สวนบักโง่พี่
อันเครียดอะไร
อ่ะเว้าอยู่บ่แล้วบ่ทั่วเว้าหยังคือกัน
อืม
มันบ่กินงานแปะแล้วมันพอแล้ว เครียดมันของมันมาเฮียงขางอยู่
คือหูมันมาเฮียงขาง
ห้วยก็มีแล้วมันก็ฮู้นี่นะกระต้นกระโตตัวเอง
อืม
ปานเฮาสิเห็นจักเทื่อ
หากบ่แม่นหากบ่เกี่ยวกันบ่กับเรื่องพ่อเฒ่าเงียงสิให้เอาลูกเขยมาส่ง
เร็วไอ้คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
อืม
เนี่ยมันคือไห้สัตว์ตอนเว้าน่ะ
มันคนละเรื่องได้อันนั้นก็
เนาะไอ้เหี้ย
ลูกตบเตียงถิ่มบ่
อือ
อันนั้นมันเกี่ยวแก่กับชุมเฮาพู้
แล้วจะให้เบียร์ไปส่งผัด
อืม
นี่แหละเอ๊ะ
อืม
คิดเลย
เด้ล่ะพ่อเฒ่าล่ะ
อุ้ย เช่นหื้นแต่อุ้ยอะไรบ่ได้
หันคนนี้นั่นบ่ลงรอยแล้วมันอยู่นี่แหละ กินอยู่นี่แหละ
เอา
อิ่มบ่เป็นจักเทื่อ
ยินซะโลดยินตื้มใส่กินน่ะ
อิ่มบ่เป็นจักเทื่อฉันบ่ลงรอย
ว้าย เอาเกลือใส่ตีว่ามันจางก็ได้
อืม ยินทิ่มยินน้ำทิ่มแล้วก็ยินใส่
ความเว้าความจาพูน
ของพ่อเฒ่าน่ะ
อ่าความเว้าความจา
โอ้ยผมก็ว่าเข้าใจนั่นแหละว่าแบบ
ตั้งแต่อยู่สวนบักโม
อาจจะตื่นก็ตื่นเว้าแห้งนี่ละอันว่าคอยว่าบ่ได้ยินนี่แหละเว้าแห้งว่าพิษสักตัวนี้แล้ว
แต่อยู่สวนหมกโม่พุ่นน่ะ
อืม
ตั้งแต่อยู่
ว่าเจ้าข่มเหงเพิ่นพ่อเฒ่าเพิ่นเล่าให้เราฟังน่ะเจ้าข่มเหงอิหยังเพิ่น
แล้ว จักแหละยังคือว่าบ่ได้คุมเพลงเพิ่นอีหยัง
เออเพิ่นว่าด่าอยากด่าฮีแม่ก็ด่าเพิ่นว่า
บ่นะ
น่าแหละ
บ่ได้ว่าดอกเรื่องนั้นน่ะ
เอามาโลดเถอะจะโคตรมาแต่ไสพอ
นี่กระดาษแล้วนี่ฮีแม่ข่อยเองนี่คือพิษแท้ข่อยนี่กระดาษเขาก็ว่านั่นนี่ดอก
อืม
บ่ได้ว่ามันฮีแม่แล้วดอกคันไปได้แล้วนะมันขอโทษงานแปดเขาหัวเงียงอีกแล้วเว้า
นี่งานแปดมาเลยนะว่าได้ซั่นน่ะ
เออ มาก็จะมาตอนนี้แหละตอนเว้าแห้งนี่แหละอืม
งานแปดเป็นเงินในถุงตัวเองอยู่ได้ยาย
นี่ไม่ได้ลูกเคยนี่แหละ
บ่แล้วน้ำยาซักเครื่องเฮานี่น่ะ
โอ้ยกูเลยไปถองไง
น้ำยาซักเครื่องไอ้น่ะจะเป็นบูจักอีหยังอู้ย
แล้วแล้วฉันจ้าทำขนมเลยจ้า
น้ำยาปลาพนุ่มก็ได้ขางกันเขามันมี อันนี้น้ำยาซักเครื่อง แล้วปัวก็น้ำยาซักเครื่องเนาะ
เทมาบักลายภาษา
เออสรุปว่าเครียดพ่อเฒ่านี่เครียดมาแต่ใดแต่ไรอีแม่ขึ้นมาแล้วพ่อ
เห็นแต่เราไปใส่ต้องหวยบ่
เจ้านายก็ขึ้นมาละถาน้องสาวจนสวยไปแล้วลาวว่ากูลาวว่าเขาคือสิบ่มาดอกลาวอะ <laughs> ไปละเงงละเงงแล้ว
ด่าพี่ด่าประกันพี่ไปตำเขาเพิ่นซะ
ไปด่าว่าแนวใด
โอ้ยบักห่านมันคือเว้ายากเว้าช้าแท้อันนี้กับเมียก็ผิดกันแต่ว่ามาสีแม่มันนี่เขาก็ว่านี่ละเฮาว่านี่แหละ
อืม
เพิ่นได้ยินว่าด่าเพิ่นไปจังไดมาสีแม่มันนี่
แนวนั้นบ่ยาย
เออด่าลูกเคยก็สิผิดบ่เนาะเพิ่นบ่ตำว่าด่าเพิ่นไปจังไดเพิ่นน่ะแต่หั่นนะเฮาก็สิไปด่าอีหยังอันโคตรเสียได้หนูอาจจะโคตรเสียมาเล่นน่ะมันเป็นแนว
น่ะ อืมพอมาพะ
เออ
จะอิหยัง
เซเวเซเวไผแล้วเจ้าผัดไหได้น่ะ
ไอ้ได้หน่อยไปชูนแห้งได้ชีวิต
บ่
อืม
ซูนบ่ได้บ่ตั้งตั้งแต่มื้อแล้วมาซูนบ่ได้เลยบ่
ชูนมาได้เลย เดี๋ยว
ซูนแล้วหายโลด
ตั้งเบียร์ด้วย
มันเป็นได้มันจ่อจ่อมาหรือบ่ยายเดี๋ยวนี้
มันนะใจมันอ่อนแล้วก็สะแวะมันจะสบายมันหรอนะ
ซื้อน้ำ
อืม
จอกหา
ใจสบายของเมื่อไอ้หม้อยมันหรอเนาะ
เบียร์ขายน้ำมันเป็นสวอยมาหรือบ่ฮะนี่นะคันว่าเห็นบ่เยี่ยมเยี่ยมมาได้ปะเท้า
อืม
โอ้ยเจ้าอย่าให้นะเสือแน่ไม่ได้อยากให้
แต่เก่าคือบ่ขี้โง่ขี้งั่งปานนี้
โอ้ยเพิ่นบอกคนเปื่อยนะจังหน่อย
แต่เก่าบ่ได้เห็นน้ำตาเธอพอปานใดใดเธอบ่ได้อันนั้นปานใดใด
ทำยัง
เพิ่นว่าท่านประกันเมื่อน่ะเพิ่นสิให้แค้นคำเพิ่นว่าบาทหนึ่งสองบาทบ่เกิน
บ่ผิด
<laughs> เพิ่นว่าบาทหนึ่ง
เพิ่นว่า
เพิ่นสิไปหาเงินรายได้แล้ว
เพิ่นบอกเจ้าน่ะ
คันบ่ คันบ่ได้เลยสิแค่เกี่ยวตัดคอ
แล้วจะไปเฮ็ดสวนนี่แหละนี่ขายสิงูขายมันก็โหเลยสิไปซื้อข้าวไม่ใส่ให้ได้โลดนะ
อืม
อืม
คันนั้นอันลูกเคยหนีน่ะ
อืม
ลูกเคยหนีสิซื้อคำให้เมียใส่
พอตัวหน่อยเบิดบอกเอ้ยช่วย
เจ้าเบิดบ่จักหำ
เบิด
แล้วแต่เป็นยัง
บ่ยังจักอันบ่คือว่ายังหลอดหนึ่งนะคะหลอดขาวๆน่ะ
มาแต่พ่อนะไม่ยกโลด
ในถุงยางน่ะ มันมีหลอดขาวอันหนึ่งน่ะ
เฮ้ยนั่นเราน้อยนะ
นี่นะ
อันนี้น่ะหลอดน้อยแสกขาวเลย
เด้ต่ำๆนะ
เห็นบ่
นี่
เออ
เออ เอาให้โลดโต๊ะต่ำๆน่ะเออแล้วจังมื้อเอาอยู่เรือนโอ้คันลูกเคยหนีแล้วสิให้ได้ใส่ทอง
อืมบาทหนึ่งว่าจะบ่เกินหามื้อว่าซั่น
โอ้
การเป็นบ่นี่อันนู้น
หัวได้
สงสัยสิไปน่ะ
มาไก่เขา
สงสัยสิไปส่งมาบ่จักแล้วถ้าบ่ได้เกี่ยวซับคอ
นอนอยู่คุกอยู่ของยันมายังยังได้ปลาลูกปลาเมียให้กันจะได้กันไปเรื่อยอาจจะขายมันหยังอาจจะไปทวงหมามันหยังทำข้ามใช่อืมเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็ได้แล้วที่เฮานี่ก็ได้ได้คำใช้นะบาทนึงเรื่องหนึงก็ได้
หุ่นหนึ่งกันเอาเนาะ
หูหนึงก็ได้
เอาเด้อ
มันเป็นอย่างนี้ขายบักกะลี่บ่เกิน10กว่าหมากได้แต่นี่
หวาน
เฮ้ย
ขายมักสลีขายมักสลีเพิ่นสิอั่นเอาคำให้อั่น
อิหยัง
อืม
เมียเพิ่นใส่พี่น้องคันได้ปลูกขายมักสลีคันลูกเคยหนีบ่ วันนี้มันก็คือสิบ่ไปยุ่งกับซุเจ้าดอกเราว่ามันนั่นก็ถูกใจมันติ
บ่แล้วว่ามันว่าอะไรก็อยากให้มันลบมันเปลี่ยนนี่แหละคน มันเฮ็ดแนวมันรุนแรงอะไรก็อยากให้มันเปลี่ยนมันระบบมันอะไรบ่ฟังความก็อยากเว้าอยากบอกแน่เลยเว้ยเออเฮ็ดอะไรก็ได้ก็บ่แม่นว่าโอ้ยจะตั้งเจตนาปามันถิ่มมันดอกก็ต้องให้มันไปซะก่อนให้จนมันมาโดยมันลาผมมันยอมผมมันจังจะให้มันอยู่อีกยกที่สองด้วยแหละมันจะเปลี่ยนซะก่อนมันจังมาใหม่ถ้ามันเปลี่ยนบ่ได้เดี๋ยวมันบ่ต้องมาเอาเว้าแนวน่ะ
อืม
เออว่าคนนั่นนี่มานี่
ขอบคุณ
นี่ โอ้ย มัดเขาไว้แต่บาดนี้พวกนี้น้องคนพันใครจะใครอยู่
จะไปซีเรียสนำมันเถาะมันอยากห้ามก็มันห้ามซะของเราก็ห้ามคือกันแหละพู้กินข้าวพ้นตกห้ามเบิดปีแหละปีนี้นะไปสนใจมันเถาะ
เนี่ย มันจะกบวิดบ่
เห็นได้มันก็บ่วิดแหละนะ
ยาได้ยายาสูบ
อยากตกก็อย่างมัน มันตกไปโลด
ยาสูบนะเออชกเล็กบ่หากินชกเล็กก็แล้วกันนอน
อืม
ถูกเลขที่ใช้เด้
นี่นะสุเพิ่นไปเอาอันซี้น250บ่พ่อใหญ่โก้โทรมา เขามาคั่วมาหยังนำเขาแหน่ตะกี้ว่าสิให้เพิ่นเอา500มันบ่มีเงินเลยให้เอาแต่250ก็มาโจกเอาเงินขายของจะไปซื้อก็พอดีขายบ่ได้สแต็กหยังมื้อนี้ <laughs> ขายไปเป็นซี้นกลายมาเป็นซื้อซี้นกินเพิ่นว่าพูดใจไปสะออนว่าพูด500ว่าเขาหิวมาจนแขนโก่ง
อ๋อก็เช่า อันนะแล้วเขาเลยเฮ็ดขนมจืนนำเด้อเฮ็ดเป็นหัว
เราเฮ็ดเราเฮ็ดบ่เป็น
หัวละห้าพันห้าพันห้าก้อน
เฮ็ดบ่เป็น เราเฮ็ดบ่เป็น
ไม่ใช่ว่าบ่เป็นได้ได้กะทอดบดเอาข้าวแล้วก็มาเฮ็ดหาบักพร้าวใส่แล้วก็จบกับน้ำตาลเลยขายกว่าขายดีกว่าอันอันไหนอีกขายดีกว่าข้าวโลอีกเด้
ว่า
ข้าวโลยัง
เจ้าอั่นแต่งขันไปอั่นเรียบร้อยแล้วแน่ธาตุพ่อใหญ่เสิกน่ะ
อืม
อืม
แต่งกันไปแล้ว
บ่ได้พันหยังบ่
ห้อยเพิ่นก็พันแต่ว่าพันว่ามาอันอิหยังพันว่ามาอันอิหยัง
หม่ำพังแหน่
มาขอสูบยาว่าซั่นคนจีนสูง
พ่อเฒ่าเงี่ยงนี่
อ่า
มาขอสูบยานำเพิ่น
อ่า
ขอแล้วเพิ่นว่าได้บัดนี้
ขอแล้วเพิ่นบ่ให้แล้วเพิ่นไปจับคอเด็กน้อยไปค่ะว่าจับผิวไป
พ่อใหญ่เงี่ยงบ่ให้
เพิ่นบ่ให้ยา
แล้วบัดนี้ไผไปจับคอเด็กน้อยน่ะ
อันผู้มาขอน่ะแหล้ว
ระวังเด้อบักหม่ำคอจับคอเด็กน้อยหิวไป อันคอยาสูบก็บ่ให้เลาพ่อใหญ่เงี่ยงค่ะเดะ
อืมว่าซะ
รับแหน่ปุ่มเขียวน่ะ เปิดลำโพงลำโพงฮัลโหลฮัลโหลเออว่าแนวใดเรากินแล้วเราตะฮ้วยมาเพียก็กินหั้นแหละ บ่มาส่งเฮาก็ได้ฉันเฮาบ่แล้วเฮาจังมากินก็ได้จ้ะ
ได้ ได้ออกได้นะ
หรือจะจะมาให้เฮาบ่เออเอามาแล้วก็มา
แล้วบอกว่ามาส่งพี่เขาบอก
เออ แล้วแล้วบาดนี้น่ะหิวข้อเล็กหน่อยไป
อืมคือพอเล็กน้อยไปแล้วก็มีคนอันยังแล้วมีเด็กน้อยมาอีกว่าซั่นแห่มาว่าซั่นคนหลายหลายพุ่นน่ะ
สูงๆก็พออีซี่แล้วเราก็สูงตัว
อืม
ผู้ใหญ่เสือเราก็สูงกว่าคุยอยู่ตายพระจังบ่ให้สูบอะนะว่าบุญปาก
ไปไปเห็นถอ
มึงแน่เขาอ่อนเปล่าเล่
อยู่ไส
เมื่อเขาหลังไปจะเซลเขาลงผี
อยู่บ้านนะครับ
คือหมู่คำ
อืมนะครับ
เพื่อนไผ
เขาไปใหญ่งัวแล้วเขาเห็นเอียง
บ่เห็น มันเป็นไฮปะโลมันปะโลขึ้นมา
เป็นไหว่าซะ
บุญปากมีแหละพี่น้องครอบครัวนี่ มาพอดีอันเขาเห็นสกเหล็กเลย
มา มา
อิหยัง
มาใกล้ไปแล้ว
เอาไป
ไปไป
อยากได้หยังมาเอา
อืม
ป้ายายแปรไม่หยังอันนี้ มือเขาน้อยตัดเข่าชอบเป็นแนวนี้ฮะกินข้าวเปียกวัดปี
แม่ เอาพี่เอาไป
มัดเขา
มาหยังอันนั้นน่ะคือบ่อยู่กินข้าวน้ำเขาเขาเห็ดแล้วแล้วเขาไปกินติ
นั่ง
ยังชอบเป็นแนวนี้ข้าวเฮาก็หมุนเบิดละขาวขาวๆอุ้ย
ท่านได้ห้ามแล้วเป็นนั่นสิได้เบิด
นั่งแหงแน่พัดแล้วที่มาทางมาอีกเนาะแล้วเลยในวัดในท่านเนี่ย
ตาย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 เป็นแบบสิพี่น้องมึงแน่พู
นั่งแหงมาส่ง
บ่
ตาย
เปียกได้ซ้ำนี่นะ
เปียกเขาแล้ว
กำลังมัดน้ำมาทันมันก็ได้ประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละมัดฮะ
ไปไป
อืมหมองหมามันสุดยอดแล้วมันแสบขนมเพชรบ่พ่อใหญ่เสือมาขอยาสูบคือบ่ให้เราสูบน้ำ
จากว่านี่แหละจากมาทางใดแล้วมายืนจึงอยู่ก็ยังตกยาช่องยาสูบปัดแต่บ่ได้หายจับจักกันยัดกระทงอีกเนาะเอาขึ้นยัดกระทงขึ้นแล้วก็ว่าเรื่องมันนิ้วไปใส่เด็กน้อยใส่เด็กน้อยจังว่าทางไหนเด็กน้อยอยู่จะแรงอยู่หั่นที่เป็นผู้หญิง
เออ อ
เอือจับขาหิวแล้วก็ตีอยู่โลด
ม เออ
เออตีแล้วแล้วมันตีแล้วก็ไล่เอาเนาะแล้วแล่นบาดเนี่ยถือแล่นไปเลย
เออเข้ามาในพี่เด้อพี่เด้อพี่เด้อเข้ามาพี่เด้อ
แล่นพัดไอ้สิมาไล่เนาะคนในจองกู
แต่ช่วงกับพออีซีหั่นแหละแล้วก็คนจ่อยๆสูงๆพี่เขามานั่งอยู่ในพี่
คนสูงผู้ชาย
พออีซีหั่นแหละ
มาเขามาสิ
แล้วแล้วตรงนั้นก็ตีหน่อยแล้วไล่ย่ำเอาบัดนี้นะ
อืม
เออแล้วไปทิ่มลงน้ำมาไปทิ่มลงน้ำบัดนี้เอาไปทิ่มเล็กน้อยนะตีแล้วก็ไปทิ่มลงน้ำนั่นน่ะ มีคนอีกสองคนมาซอยบ้านนี่มาซอยนะภาษาเด็กน้อยแล้วภาษาเออ แล้วมันทิ้งลงน้ำปึ้งลงมาเลยนะ มันว่าว่าที่มันไผอะนะแต่บ่ฮู้ว่าจะไปไผมันไผคนเจิงสูงก็เลยโดดตีนเหยียบบาดนี่นะเออ
ตีกันอีก
เออตีนเหยียบแล้วพูดนั่นอันนั้นแหละ
ผมมาขอยาสูบจ้ะนะ
อ่า
น่ะ ตีกันอีก
ได้ใช่ไหมไม่เหยียบว่าซั่นน่ะมึงมีคนสองคนมาซอยผู้ชายมาซอย
ซอยเจ้าหรือซอยลาว
มาซอยเฮานี่นะมาลัดซอยเลยแน่เลยได้ใช่ไหมอันนี้รู้สึกฮ้อนเนาะแล้วฮ้อนแล้วก็ยาวไปซั่นแล่นแล้วเอารถมาซั่นน่ะนะ
อืม
เออมันก็ตีนเหยียบแล้วตายบ้านนี้อ้าวว่าเต้นตีนเหยียบแล้วนะตายจักสิแม่นไผมันมันไผมันบ่จักตรงนี้ก็ได้ในไหนก็มีลุกขึ้นเมื่อขึ้นมามันนั่งชงมันคิดมันฮู้มันหยังก็ได้ว่าพันเลยนี่พันอีกรอบสองนั่นรัดอีกรอบสองพันอีกบาทนี่มีคนมาหลายหลายแห่ยามยาผู้ป้อนผู้ล่ำก็มี เออผู้ตบกองเป้าแค้นก็มีสนั่นนี่อ้าวบ้านนี่ว่า
อืม
ไหนว่ากัน
เป็นไปแล้วบ่ความฝันกันเลย
เปียกเบิดเท่า
สำนี้แหละพี่น้อง